มาฮะ ฮะอันนี้นี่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 อันนี้อ่ะ อ่ะไผ่ทองไผ่ทอง เอาอาหารมาเทให้ใหม่ละ เทอาหารให้ใหม่ละ ไอ้เจ้า ขวัญใจยังไม่เห็นได้กินแล้วได้กินแล้ว ได้กินแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้กินแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้ว แย่งกันกินเลยค่ะนี้ แย่งกันกินเลย ไม่กินแล้วไงเขากินก่อนหน้านี้แล้วเขากินอิ่มก่อนหน้านี้แล้ว น่ารักจังเลยลูก น่ารักมากเอ้าตกใจตกใจเพื่อนตกใจลูก หนูค่อยๆเล่นสิ ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นลูกค่อยๆเล่น น่าเอ็นดูมากเลย <laughs> น่ะดูท่าเล่นดูท่าเล่นไร้เดียงสามากเลยเด็กน้อยอ่ะ ไร้เดียงสามากเลยเล่นหางเขาอีกเล่นหางเขาอีก เอ้ยเล่นหางเขาอีกวัยกำลังซนเขาหนีเพื่อนเล่นกันเดี๋ยวจะให้ไปอยู่ด้วยกันในกรง จะให้ไปอยู่ด้วยกันในกรงนะคะ เนี่ย ดูสิเนี่ย สนุกใหญ่เลยสนุกใหญ่เลยลูก เก่งมากเก่งมาก โอ้ยดูสิอยู่ในป่านี่คงไปหาเล่นใบไม้อยู่ในป่าแน่เลยอ่ะสงสาร ตอนอยู่ในป่าคงไปหาเล่นใบไม้อยู่ในป่าแน่ๆเลย ใช่ไหมลูก นะขวัญใจ ขวัญใจเอ้ย ขวัญใจลูก เอ็นดูน้องมากๆเลยดู ดู อยู่ในป่าคงไปเล่นอยู่ในป่านะคะ เล่นใบไม้อยู่ในป่า วัยเขากำลังซนอ่ะ โอ้ย คนทิ้งก็ทิ้งได้ยังไงดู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 เขาน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยนะคะดู น่าเอ็นดูมากๆเลยเอ้าเล่นหางเล่นหาง <laughs> ไผ่เงินไผ่เงินหันควับเลยไผ่เงินอ่ะ เจอลิงอ่ะเจอลิงซนอ่ะ ไผ่เงินเจอลิงอ่ะลิงน้อยอ่ะ เหรอ ฮะลิงน้อยไปกำลังซนอ่ะลูกน่ะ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 มีสะกิดสะกิดนั่นนั่น นั่น นั่นนั่นนั่น <laughs> มีสะกิดมีสะกิดข้าวสวยตบใครอ๋อข้าวสวยตบ น้องหมาวันใหม่ สะกิดกันน่ะลูกฮะ เอ๊ะน่ารักน่าเอ็นดูจังไม่อยากให้โตเลยเนี่ยนั่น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 เบาๆลูกเบาๆเบาๆเออ เบาๆลูกไผ่เงินไผ่ทองเขาไม่มองไม่เห็นเหมือนหนูลูก เขาไม่รู้นะคะเขาไม่รู้นะ ว่าเขายังเด็กอยู่เลยเขาไม่รู้นะคะ เขาก็นึกว่าเพื่อนมองเห็นเหมือนกัน นึกว่าเพื่อนมองเห็นเหมือนกันน่ะลูกเอ้า ดูสิ วัยกำลังซน วัยกำลังน่ารักน่าเอ็นดู เล่นของเล่นใหญ่เลยลูกเอ้ยนี่ก็กินใหญ่เลยลูก นี่ก็กินใหญ่เลย นั่นก็เล่นใหญ่เลย เอ็นดูมากๆเลย <laughs> สนุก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 ใหญ่เลยสนุกใหญ่เลย อืมอืมอืม อืม เอ้ยมีของเล่นใหม่ ได้ของเล่นใหม่เดี๋ยวแม่มาให้อีกลูกเดี๋ยวแม่จะเอามาให้อีก อ่ะของเล่นใหม่มาแล้ว ของเล่นใหม่มาแล้ว ใครจะเล่นใครจะเล่นคะนี่ อ่ะไผ่เงินไผ่ทองเล่นลูก หนูได้เปรียบเขาอ่ะหนูมองเห็นน่ะลูก เออเพื่อนมองไม่เห็นนะลูกนะน่าจะเป็นเพื่อนกันแหละรุ่นราวคราวเดียวกันนั่นแหละนะคะดูแล้ว แต่ว่าเจ้าขวัญใจนี่อาจจะตัวใหญ่กว่าหน่อยนะคะเขาอาจจะได้กินนมแม่เต็มที่ เขาอาจเจ้าของน่าจะเอาลูก เขาพอได้กินนมแม่แล้วเอามาทิ้งนะคะ เอามาทิ้งป่า เขาก็เลยดูมีเนื้อมีหนัง และพอได้มาอยู่ที่นี่ยิ่งมีเนื้อมีหนังใหญ่เลย เล่นใหญ่เลยสนุกใหญ่เลย <laughs> เอ็นดูเอ็นดูเอ็นดูท่าเอ็นดูท่า นะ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  นะ เอ็นดูท่า ลูกเอ้ยลูกลูกสนุก ดูท่าดูท่า เด็กน้อยเอ้ยเด็กน้อย ไร้เดียงสาเหลือเกินลูกเอ้า วิ่งมาหากัน ไร้เดียงสาจังเลยลูก น่ารักจริงๆน่ารักจริงๆ อืมอืม อืม เล่นใหญ่เล่นใหญ่เลยดูดู <laughs> ดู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  เดี๋ยวเอานี่ขึ้นก่อนลูก เฮ้ย เฮ้ย เอามาทางนี้มา เออ เออ ไผ่เงินเล่น ไผ่เงินเล่น <laughs> มีความสุขจังเลยลูก มีความสุขจังเลย มีความสุขจังเลย จ๊ะเอ๋ เออ เมื่อสองสาวเจอกัน เมื่อสาวๆเจอกันเป็นยังไง หอมกัน ได้รู้จักกัน ทักทายกัน ทักทายกันน่ะลูก หนูจะได้มีเพื่อนแล้วนะ อยู่ด้วยกันสามคนนะลูก ให้อยู่ด้วยกันสามคนนะ เอ้ย ลูกเอ้ย อยู่ด้วยกันสามคนนะลูก อยู่ด้วยกันนะ สามสาวนะ ลูกสาวแม่ ลูกสาวแม่ แม่สัญญา แม่จะเลี้ยงพวกหนูให้ดีนะลูก เลี้ยงพวกหนูให้ดี ให้มีความสุขนะคะ เอ้า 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 จ๊ะเอ๋ เล่นอะไรคะลูก เล่นอะไรคะ มองเห็นไหมคะลูก อันนี้เป็นลูกบอลกลมๆนะคะ แล้วก็มีพู่ด้วยนะลูกนะ อันนี้เป็นลูกบอลกลมๆ และมีพู่ด้วยนะคะ หนูเห็นไหมคะลูก จับรู้ไหมคะ จับรู้ไหมคะ ลูกบอลกลมๆ และมีพู่นะคะลูก เออ เล่นนะ หนูเล่นนะคะลูก เออ เห็นไหม เห็นไหม เอ้า ตกใจ จอมแสบกระโดดลงมา จอมแสบกระโดดลงมา นะ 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 มีความสุขเหลือเกิน เด็กน้อย เด็กน้อยจริงๆ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็โตแล้วนะคะ ก็เหมือนกับสองสาวถั่ว ถั่วงอกกับถั่วเหลืองอะ แป๊บเดียวโตเป็นสาวแล้ว อันนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวอีกหน่อยก็โตเป็นสาวนะคะ เอ้า มีการมาแย่งเขาหน่อยนึง แสบ แสบพอสมควร แสบมาก อ่ะ เล่นกันไปนะลูกนะ เล่นกันไป แค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาให้ดูค่ะ ดูคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ